สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ เช้านี้บ่าวหมอนกับพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ้านนาเฮาครับ พาน้องๆออกมาเล็มหญ้าหลังจากที่น้องๆบ่ได้ออกมา โอ้โหสิบ่แม่นเดือนแล้วบ่พี่น้อง ปานกับบ่าวหมอนคือกันบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับคิดฮอดคิดถึงสุขุสุขคนคือเก่านะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านนาเฮานะครับยามแล้งพี่น้องนะครับ หญ้าก็สิบ่มีให้เล็มพู้นล่ะ รอบๆเด้ จะประมาณนี้นะครับน้องๆก็บ่ได้ออกโอ้โห นานแล้วเด้เพิ่นบ่ได้ออกเล็มหญ้า น้องๆก็จ่อยครับ บ่ค่อยมีหญ้าเล็ม อยู่ในคอกก็กินเฟือง หญ้าในสวนก็ช่วงนี้ก็เริ่มแล้วหญ้าในสวนก็สิยาวแล้ว บรรยากาศรอบๆ ตอนเช้าๆครับผม นี่ครับแพนเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้พี่น้องทุ่งนานะครับ ปกติสิมีฝนแล้วเนาะยามนี้นะครับห้ำดอกมะม่วงแล้ว อันนี้บ่มีเลยนะครับแล้งอีหลี นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับตะเวนกำลังขึ้นครับเช้าวันใหม่ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับ แล้งอีหลีนะครับปีนี้บ่มีฝนเลย เดือนสามสี่เดือนสี่แล้วพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาเฮา เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนำเด้อครับ เก็บภาพบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาเรานะครับ ให้พี่น้องได้ให้เฮาเบิ่ง ผู้ใดอยู่ไกลเนาะ คิดฮอดคิดถึงบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านเฮานะครับก็จะประมาณนี้พี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยนะครับคิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ